พระเกจิอาจารย์ชื่อดังจังหวัดเพชรบุรี 1. หลวงพ่อแดงรัตโตวัดเขาบันไดอิฐอำเภอเมืองเพชรบุรี 2. หลวงพ่อทองสุขอินทโชโตวัดตโนดหลวงอำเภอชะอำ 3. หลวงพ่อเพลินธรรมิโกวัดหนองไม้เหลืองอำเภอท่ายาง 4. หลวงพ่อแลทิตาโพวัดพระทรงอำเภอเมืองเพชรบุรี 5. หลวงพ่ออุ่นสุกาโมวัดตาลกงอำเภอท่ายาง 6. หลวงพ่อฉุยสุขภิกขุวัดคงคารามอำเภอเมืองเพชรบุรี 7. หลวงพ่อตัดปวโรวัดชัยนาอำเภอท่ายาง 8. หลวงพ่อมีวัดพระทรงอำเภอเมืองเพชรบุรี 9. หลวงพ่อคงทิติวิริโยวัดเขาเกล้งอำเภอแก่งกระจาน 10. หลวงพ่อแถมสิวสังวโร วัดช้างแทงกระจาดอำเภอชะอำ 11. หลวงพ่อแช่มอินทโชติวัดนายางอำเภอชะอำ 12. หลวงพ่อชิดสุวรรณโชติวัดมหาธาตุอำเภอเมืองเพชรบุรี 13. หลวงพ่อแฉ่งศิลปัญโยวัดปากอ่าวบางตะบูนอำเภอบ้านแหลม ผิดพลาดประการใดสามารถติชมได้ครับ